ดูบรรยากาศที่ทำเนียบกันสักหน่อยไหมคะ
ค่ะ
หลายคนก็รอดูว่าตกลงทำเนียบจะทำยังไงในเมื่อไม่มีไดโนเสาร์
อ่าปีนี้ไม่มี
นายกเศรษฐาบอกมีหลายปีใช่ไหมโดยเฉพาะยุคพลเอกประยุทธ์ก็จะจัดแสดงตลอดจริงๆของกรมกระทรวงทรัพย์นะเอามาตั้งนะคะแต่ว่าพอมายุคนายกเศรษฐาบอกไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปหมดแล้วก็คือจะไม่มีการจัดแสดงคราวนี้มีการจัดแสดงซากไดโนเสาร์แทนค่ะพี่หมวย
มีมาหลายปี อืมใช่ ค่ะ ค่ะ ซากมาแทนตัว
ใช่ มีซากไดโนเสาร์จำลองแทนแล้วก็มีการเปิดการ์ดอวยพรด้วยนะคะที่เด็กๆส่งถึงนายกเศรษฐาน่าสนใจหลายอย่างสำนักโฆษกสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนำเอาการ์ดอวยพรจากเยาวชนทั่วประเทศที่ส่งมาอวยพรนายกเศรษฐาทวีสินเนื่องในวันขึ้นปีใหม่และวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า สามสิบ ฉบับมาติดบอร์ดที่ตึกบัญชาการสองทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งนี่รูปใครคะ <laughs> เด็กวาดรูปใคร ติดที่บอร์ดก็คือคือฮาหลายอย่างนี่นี่อย่างอันนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วพอผู้สื่อข่าวไปพลิกพลิกดูนะคะมีอันที่น่าสนใจคืออย่างนี้โดยส่วนใหญ่ตัวส่วนใหญ่จะบอกสุขภาพแข็งแรงแต่ดูนี่
ค่ะ
ดูอันเมื่อกี้เลยอะไรนะขอให้ท่านนายกสุขภาพแข็งแรงเงินดิจิตอลจะได้ตอนไหน
ค่ะ เออไฮไลท์นี่เราไฮไลท์เองใช่ไหมคะ
เราไฮไลท์เองค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นของน้องระดับมัธยมมาศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขียนเองหรือคุณพ่อคุณแม่ฝากทวง
แสดงว่าน้องติดตามข่าวนะ
เออถ้าเขียนเองก็ติดตามข่าวใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เงินดิจิตอลจะได้ตอนไหนเอ๊ะตกลงอวยพรใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> และอีกฉบับอะลองดูนะคะน้องวาดรูปนายกเศรษฐาใส่เน็กไทสีแดงเสื้อเชิ้ตสีส้ม
<laughs>
เอ๊ะ
นี่
เน็กไทสีแดงนี่เห็นบ่อย
เห็นบ่อยค่ะ
เชิ้ตสีส้มนี่นายกเศรษฐาใส่ไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ
โอ้แต่น้องระบายเป็นสีเชิ้ตสีส้มเลยนะคะแล้วก็เน็กไทสีแดงเขียนกลอนให้ด้วยค่ะ มอบสิ่งดีปรีเปรมเกษมสมัยกิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒนผลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดลพรมงคลให้พร้อมยั่งยืนนานนี่
อืม กิจก้าวไกล
กิจอ๋อพี่หมวยจริงด้วยค่ะ
นี่กิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒนพล
เออเป็นน้องคนเดียวกันกับที่วาดเสื้อเชิ้ตสีส้มด้วยนะ
สีส้มแล้วก็มีคำว่าก้าวไกล
วิ วิ
อยู่ในกลอนของน้อง
น่าสนใจอยากรู้จักน้องคนนี้มากเลย
ค่ะ
ว่าท่านนายกใส่แว่นด้วยนะคะปกติท่านนายกใส่ไหมไม่รู้ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อแต่มีอีกรูปหนึ่งค่ะพี่หมวยท่านผู้ชม น้องวาดรูป ท่านนายกมา
ค่ะ
ดูซิคะว่าเหมือนใคร อ่ะทีมงานไปอ่ะนี
โอ่้
พัฒนาประเทศให้ดีขึ้นนะคะท่านนายก และนี่คือรูปที่น้องวาดค่ะ
อืม
<laughs> พี่หมวยว่าเหมือนใครคะ
เหมือนกับ นายกลุงตู่ค่ะ
มองเป็นอย่างอื่นไม่ค่อยจะได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
เออส่วนท่านนายกเองนะคะท่านก็โพสต์คลิปวิดีโอค่ะและเขียนข้อความว่าเด็กๆนำการ์ดน่ารักที่ทำเองมาให้ถึงห้องทำงานครับเห็นเด็กๆยิ้มแย้มคุยกันสนุกสนานผมอยากให้ความมั่นใจกับเด็กทุกคนในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าอนาคตของประเทศจะไปในทิศทางที่ดีแน่นอนอยากให้เด็กๆเติบโตขึ้นในสังคมที่ดีผมจะพยายามสร้างสังคมนั้นให้กับทุกคนครับ
เด็กๆทุกคนคือกำลังสำคัญในอนาคตของประเทศชาติ ทุกความฝันของพวกเขาจะมาพัฒนาบ้านเมือง เราต้องปลูกฝังสิ่งดีๆให้เด็กๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
พวกเรามาขอพรงานวันเด็กค่ะ
โอ้ครับ ขอบคุณมากครับ พี่การ์ดทำเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยจัง ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะเรียนรู้ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป เข้าใจในความหลากหลายของแต่ละคน ทุกคนในวันนี้เนี่ยโตขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ ผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ให้เด็กทุกคนเนี่ยเติบโตมาในสังคมที่ดี มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย สุขสันต์วันเด็ก
และใครที่อยากไปเยี่ยมชมห้องทำงานของท่านนายกและไฮไลท์นั่งเก้าอี้นายกก็ไปได้นะคะทำเนียบจัดงานวันเด็กแห่งชาติตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ นอกจากไฮไลท์เก้าอี้นายกแล้วใช่ไหมคะ คนรอดูว่าตกลงไดโนเสาร์คือไม่มีเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านนายกยืนยันแล้วว่าปีนี้ไม่มีไดโนเสาร์จำลองมาให้ชมไดโนเสาร์สูญพันธุ์หมดแล้ว
อ่า
ปรากฏว่ามีการนำเอาซากไดโนเสาร์ค่ะ นี
อื่ ม
เป็นสายพันธุ์ซอโรพอดคอยาวกินพืช จำลองมาจากโครงกระดูกจริง นำมาจากพิพิธภัณฑ์สิรินธรที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เอาซากไดโนเสาร์มาจัดแสดงที่น้ำพุด้านข้างตึกสันติไมตรีค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีรถคลาสสิกนะคะ เป็นรถไมโครคาร์รถคลาสสิก จากเจษฎาเทคนิคมิวเซียมมาจัดแสดงด้วย รวมไปถึงมีกิจกรรมต่างๆ เล่นเกมตอบปัญหาชิงรางวัล นิทรรศการแจกอาหารและขนมเต็มเลยนะคะ เด็กๆก็ไปกันได้ อันนี้เอาทำเนียบมาให้ดูก่อน แต่เดี๋ยวที่อื่นเดี๋ยวมีให้ชมอีกแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ไม่มีไดโนเสาร์แต่มีซากไดโนเสาร์ซอโรพอด
คนจัดมานี่คิดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ
<laughs> มันมีนัยยะนะคะ ไม่มีไดโนเสาร์แต่มีซากไดโนเสาร์เนี่ยไดโนเสาร์มันถูกนำไปใช้เป็นความหมายบางอย่างไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะพาเด็กไปเที่ยวงานวันเด็กวันพรุ่งนี้
ค่ะ